หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหน่วยที่สองหมายเลขสอง ที่สามหมายเลขสามหน่วยที่สี่หมายเลขสี่ ทีห้าหมายเลข้าหน่วยทีหกหมายเลขหก จีเจ็ดหมายเลขเจ็ดหน่วยที่แปดหมายเลขแปด 9, หมายเลขเก้าและหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ บรรจุในาบานเข่าใส่หน่ตุ่มกับหในตุ่มและซิบวนาบานเป็นที่ย่ำห้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนในตุ่มทั้งหกในตุ้มไปพร้อมกันเป็นขั้งที่หนึ่งในโอกาสต่อไป ขอเียนเซิร์นคณะกรรมการคุ้มครองจากออกเลงรางวัลได้เห้เกียรติขึ้นไปประจำนาที่อยูตาลเลตุ้มนำพนังงานออกเลงรางวัลมีคือดังนี้ 1. ขอเียนเซิร์นคณะกรรมการผู้ต่างนาจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 2. คณะกรรมการผู้ต่างนาจากห้องวาการสำนักงานนายกและธรรมนตรี 3. คณะกรรมการผู้ต่างนาจากกระทรวงป้องกันความสงบ 4. คณะกรรมการผู้ต่างนาจากกระทรวงการเงิน 5. คณะกรรมการผู้ต่างนาจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติและ 6. คณะกรรมการผู้ต่างนาจากกระทรวงยุติธรรมขอเห็นเซอร์คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลทำ6ภาคส่วนจะได้ขึ้นเป็นประจำนาทียูตาลเนตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเพื่อห่วงกิจกรรมเสี่ยงหายเนบ้านตกลงมาสูบ่บ่อน้หับทางด้านนอก หลังจากนั้นพนังงานออกเล่งรางวัลจะได้นาเอาหน่วยบานตั้งหกหน่วยบานแตบบรรจุ่วมกันใส่อุปกรณ์ของผม,ม,มขณะนี้คณะกรรมาการคุ้มคร้องการออกเล่งรางวัลก็ได้ขึ้นเป็นประจำนาที่อยู่ตาละนตุ้มนําพนักง,งานออกเล่งรางวัลเป็นที่เียบห้อยต่อไปขอให้พนังงานออกเล่งรางวัลหมุนหน่วยตุ้มตั้งหกหน่วยตุ้มกับพร้อมกันอีกเป็นขั้นที่สอง ทเสรมาเนการแลได้การกาตรกาักาัมสัส่วนหนึ่งทีหมอนอยน้อตลาดยื้นกัอสวของารเปนสนส่วส่วนส่วนส่วนส่สานวนสนในส่วนสนส่วนกน่วสว่วนสน่ ขอเหียนเซิร์นคณะกรรมการคุ้มครองกอารลงเลืรางวัลได้กดเสียงใหย่เนยบานตกลมาสู่บ่อนองหนับันันนอหน่ยตุ้มละหนึ่งเนยบานขอเหียนเซิร์นขอขอบใจคณะกรรมการลำดับต่อไปขอห้ยพนักงานออกเลขรางวัลได้ถือขันขึ้นไปเอาในบานที่ตกลมาสู่บ่อนองหนับธนันนอกของตะละนยตุ้มเพื่อนำไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์มังกงุฎ หน่วยที่1หน่วยที่2ห,หน่วยที่3หน่วยที่4หน่วยที่5และหน่วยที่6ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุในบ้านเขาใส่อุปกรณ์มังกรม,กรม หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่หน่วยที่หา้าและหน่วยที่หกการบรรจุในบ้านเขาใส่อุป,ปรกรณ์มลุคุดก็ได้สำเร็จเป็นที่ย่ำ้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัล ออกมาประจําทีอยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจาลักเพื่อทําการบรรจุในบานเลขเสียงเข้าใส่อุปกรณ์มีทั้งหมด6กหน่วยบานซึ่งจะเริ่มบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหกหน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สมหมายเลขสาหน่วยที่4ี่หมายเลขสีหน่วยที่ห้าหมายเลขหา้า และหน่วยที่หกหมายเลขหกการบรรจุแม่บ้านหมายเลขเสียงประจำลักเข้าใส่อุปกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นที่ย่ำย่อยในโอกาสต่อไปขอเฮียนเซิรนคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวราส่างซาดใน้ให้เกียรติขึ้นมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำลักขอเฮียนเซิน ต่อไปขอให้พนักงานออกเล่นรางวัลมุดอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้งที่หนึ่งยบานหมายเลขเสียงประจำลักขั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลขสองขอเสริมพนักงานออกเล่นรางวัลทีประจำอยู่ในตู้มหมายเลขสองพลทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ง,งุกง พนักงานออกเล่ลงวัลจะได้ทำการมนุอุปกรณ์ุวงคุมเป็นขั้นที่หนึ่งจุปสงการดำเนินธุรกิจหมายพัฒนาเน้นเพื่อใดทดุลพิาานาจสองคนในการพัฒนาประเทศชาติโดยการสาร้างบรรยากาทศทางประชาชนธ์ในค,นคลายอารมณ์โดยการเสียงสวกเสียงองมาด้วยความสมัครใจแลอีกน,นั่นก็เพื่อจำกัดการพนันาต่งางๆที่บอถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเล่ลางวันได้จับเอาน่วยบานแลน้นำไปวางไว้อยู่บนห้องหบับอยู่ที่ตำแหน่งลักมืน่นต่อไปคอยพนักงานออกเล่รางวันหมุนอุปกรณ์เล็กเสียงประจำลักเป็นขั้นที่สอง หน่วยบานหมายเลขเซียมประจำลักขั้งที่สองได้แกมหมายเลขสี่ขอเสริมพนักงานออกเลขนรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อมทางาคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ม้วงกลมพนักงานออกเลขนรางวัลจะได้ทําการมุนอุปกรณ์ม้วงกลมเป็นขั้นที่สองการจะทำรางวัลพพัฒนาเป็นล้สูงอยู่บนเดียวอยู่ที่บริษัทลพิสาคิดมวยพัฒนา้านทองกันคำเมืองจันทบุรีคนครหลวงเมืองจันทร์ โดยจะนันทัยพลกนักเล่นรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทวประเทศขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานนกเล่นรางวัลได้จับอนวยานและน้ำไปวางไว้ยุบบนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อยต่อไปขอให้พนักงานนอกเล่นรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่สาม ดยบานหมายเลขเสียงประจำลักขั้นที่3ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเสียงพนังงานออกเลข์ลงวันที่ประจำอยู่ในตุ้หมายเลขหนึ่งพร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์มุงกลมพนักงานออกเลย์ลองวันจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์มุ่งกลมเป็นขั้นที่3การเพลยรางวันน้อยพัฒนาน้อกจะจะมีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพและทางวิทยุกระจายเสียงแข่ยังสามารถติดตามได้ทางเพจเฟซบุ๊กนล่าลอตเตอรี่ไลน์ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานนออกเล่รรงวัลได้จับอนวยบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักแสนต่อไปขอให้พนักงานนออกเล่รรงวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่4 หน่วยบันหมายเลขเสียงประจําลักครขั้นที่4ได้แก่หมายเลข3ขอเสิรพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจําอยู่ในตู้หม,มายเลข3พร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทีอยู่อุปกรณ์งุ่งกงพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์นุ่งกงเป็นขั้นที่4ภายหลังเร็จการทายทอดสดี้จะได้มีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้ัทราบตื่นทางนางสเพิม,มีทัศนาไพรสิงห์ หนังสืพิมพ์จิใหม่หนังสือพิมพ์ภาษาสนุนหนังสือพิมพ์ประเทศลาวขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักง,งานนกเล่นรางวัลได้จับอาใยบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักพันต่อไปขอให้พนักง,งานนกเล่นรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่ห หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักขั้นที่หได้แก่หมายเลข5าขอเซริมพนักงานออกเล่นรางวัลทีประจำอยู่ในตู้หมายเลข5าพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์มังกลมพนักงานออกเล่นรางวัลจะได้ทำการมุนอุปกรณ์มังกลมเป็นขั้นที่ห้า,ารวมทการทำรางวัลหวยพัฒนาใบหวยต้องใอยู่ในสภาพปกติบอดสีค่าโดเพื่อนริมห้อยกองเป็นใดๆท่านจึงสามารถทำเอารางวัลได้ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเล่ยรงวันได้จับเอาหน,น่วยบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบเลยหน่วยบานไม้เล็กเสียงประจำลักก็เหลือเพียงหน่วยเดียวเท่านั้นขอกอบใจน้ำคณะกรรมการหน่วยบานไมายเล็กเสียงประจำลักข้างที่หกซึ่งเป็นคางสุดท้าย ได้แก่หมายเลขหกขอเสริมพนักงานนกเล่ย์ลงวันที่ประจาอยู่ในตู้หมายเลขหกร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทีอยู่ประอกอบงโขงขอเฮียนเซิร์นคณะกรรมการได้ยอขนยกเพื่อเฮทนายบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอกขอเฮียนเซิร์นขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานนกเล่ย์ลงวันได้จับเอาเนยบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งลักน่วยเลยในเวลานี้นวยบานทานั้งหกนวยบานก็ได้ถือน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่เสียงได้เป็นที่เหียยห้อยต่อไปคอยพนักงานออกเล่ลงวันได้จับเานายบานเลยทำการขายนวยบานเพื่อจะเสนอผลการออกเล่ลงวัอย่างเป็นทั้งการ ในเวลานี้พร้อมเล่วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาทานได้ับทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดทีหนึ่งห้อยอาสี่ออกข้างวันที่ส้าสี่เดือนตุลาปี2 0 0 5รางวัลเลข6กโตเลขที่ออกได้แก่หมายเลข981 677 981 หกเดเเลขห้าตัวได้แก่หมายเลขแปดหนึ่งหกเจดเจ็ดแดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งหเดเเลขสามตัวได้แก่หมายเลขหกเจ็ดเจ็ดหกเจดเจ็ดเลขสอตัวได้แก่หมายเลขเจ็ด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 เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ ผลการออกเล่นรางวัลเลขหกโตก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นทีเียบห้อยต่อไปแมนจะได้สืบต่อทาการออกเล่นรางวัลสลาบพัฒนาหาทับสี่สิบห้า่องพนักง,งานออกเล่นรางวัลได้ออกมาประจํานาทีอยู่อุปกรณ์ออกเล่นรางวัลในโอกาสต่อไปคอเฮียนเซินคณะกรรมการผู้ต่างนาจากกระทรวงยุติธรรมได้ให้เกียรติขึ้นมาประจํานาทีอยู่อุปกรณ์ออกเล่นรางวัลคอเฮียนเซิน ส5่สินเกียงสามารถลุ้นได้เอึอ5รางวัลสลากพัฒนาหาทับสหหน่วยที่หนึ่งได้เก่หม,เหมายเลข 0- 5หหมายเลข0ูนห้า สสนหน่วยที่สองได้แกหห่หมายเลขหนึ่งเจ็ดหมายเลขหนึ่งเจ็ดรางวัลที่สองนู่นค่ะ น่วยที่สามได้แก่หมายเ,เลข0ูนหกหมายเลขศูนหกรางวัลที่สามมูลค่ารางวัลสองแสนกี่ หมายเลขหนึ่งสี่หมายเลขหนึ่งสีรางวัลที่สี่น่รางวัลสาวพันกีในรางวัลพิเศษหลค่าัรางวัลสิบล้านกีและหน่วยที่หาได้แก่หมายเลข 1, สองสามหมายเลขสองสามขอบอใจน้ำคณะกรรมการผลการออกเล่นรางวัลสลากพัฒนาหาทับสหก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เฮียห้หอยต่อไปเมียจะได้ทวนคืนผลการออกเล่นรางวัลทั้งหมดให้บรรดาานได้ทราบอีกครั้งผลการออกเล่นรางวัลหวยพัฒนาประจําวันที่1นห้อยส,สีออกข้ามวันทีสส่สีเดือนตุลาปี2 0ง5รางวัลเลข6ตัวได้แก่หมายเลข981 6ก7จ็ดเจ็เลข5โตัวได้แก่หมายเลขแปดหนึ่งหกเลข4ี่ตัวได้แก่หมายเลข1-6-7-7งหกคำสรที่เคารพคณะนี้ทางกำลังที่ต่ำบสมการ,รถ่ายทอดสดผลการเรียกรางวัลหวยพัฒนาประจำวัทีห่หนึ่งพยสี่ใน,นมณีกระดมทองคือการแนะบทราบกันตื่นอีกครั้งหนึ่งกับเลขเสียง6กตัวหมายเลขเกี่ยวได้แก่หมายเลขเก้าแป เลขเซียนหตัวหมายเลขจอร์แก่หมายเลข8 1 6 7 7เลขเซียนสตัวหมายเลขจอร์แก่หมายเลข1 6 7 7เลขเซียนสตัวหมายเลขจอร์แก่หมายเลข6 7 7และเลขเซียนสตัวหมายเลขจอร์แก่หมายเลข7 7เลขกหนึ่งตัวท้ายหมายเลขจอร์แก่หมายเลข7จากนั้นสืบต่อในการออกเลขสารพัฒนาหาทับสี่สิบห้าเซงออกอยูหาค้างด้วยกันผลการเลือกรางมีดังนี้หมายเลข05หมายเลข17หมายเลข06 หมายเลข14และหมายเลข23งเดี๋ยวคือผลการเล,ลือกลงวันหวยพัฒนาประจำงวดที่หนึ่งห้อในมือนี้แสดงความมิตรดีน้ำตาในดีเสียงโชคและถือเลขรางวัลทุกท่านสามารถเดินทางเั้าวงกัรรางวัลได้มื่นเ้าในมรฐการสำหรับการรับสดดำเนินวันนี้สิ้นสุดลงในท่านี้